วันนี้ ฝนตกครับ เราก็เลย ว่าจะไป ขึ้นเขา ไปหากล้วยไม้ จอดรถ ไว้ แล้วก็เดินเดินเดิน เขาบอกเดินไปไกลนะ ต้องขึ้นเขาเกี้ย น่าจะเอารถเข้ามาได้อีกนะเนี่ย
ก็บอกรถถึงแต่อยากอยากให้จอดตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ โอเค
อันตราย
อ๋อ อันตรายตรงไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวป่าไม้เห็น
ใช่
<laughs> เราจะขึ้นเขาไปเก็บกล้วยไม้กันนะครับ
บางที่บางที่ไอ้ตรงนี้ก็มันไผ่มันก็เพื่อเพื่อแพ้ด้วย
กลัวป่าไม้เขาจะจับนะครับ อันนี้เราผ่านป่ายางไว้ก่อน รถเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันเสียงดังครับ มอไซค์
บอกทางหิน
ทางถึงครับ แต่ต้องเดิน <laughs> ทางเข้าป่าชุมชน หรือว่า ทางที่ ขึ้นเขาครับ มันก็จะมีแบบ ทางเล็กๆที่คนเขาเดินขึ้นป่าหาของป่า ของชาวบ้านเขา เขาจะเดินไปอย่างเงี้ยครับ ลัดเลาะไปเรื่อยๆ มีทั้งทางดี ทางไม่ดี เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาหาต้นในพวกเนี้ย ไปปลูกกัน เนี่ยจงอางนะจงอาง แต่ไม่ด่าง อันนี้ก็ต้นพวก ไก่แจ้ อันนี้ไก่แจ้ใช่ไหมเนี่ย ไก่แจ้
ไม่รู้เหมือนที่บ้านปลูกอ่ะ
ไก่แจ้ นี่ก็ต้นอะไรกันไม่รู้
เห็นไหม
เนี่ย เนี่ย จงอางใช่ไหม อันนี้จงอางใช่ไหม
อันนี้บอล
บอลอะไร
บอลกระดาษ
บอลกระดาษ นึกว่าจงอาง ครับ เราลงมาก็เจอลำธารก่อนนะครับ อ๋อ เมื่อกี้คลองเมื่อกี้ก็คือลำธารเนี่ยนะ
เออ
โอเค
ลำพันไอ้ จะได้เอาไอ้ไก่ไก่กัน เหียเจ้าเลย
เอาทุกอย่างอ่ะ
เอาไอ้
อย่างละต้นสองต้นอะไรก็เอาไป
จัน จัน
จันเสน่ห์ เสน่ห์จัน
เออเป็นจันจันเขียว
เสน่ห์จัน บอลเขียว บอลแดง จงอาง แล้วเนี่ยนะอะไรเนี่ยนะ
เนี่ย
บอลอะไร
อันนั้นมันเป็นไอ้ เขาเรียกไอ้
ไอ้ที่มีหนามอ่ะ
เออไอ้เขาเรียกไอ้
ผักหนาม
เออผักหนาม
<laughs> โอเค ผักหนามเราไม่เอา ไปต่อครับ
น้ำคุณคุณนะพี่ข้ามข้ามเลยนะ
ฮะ
ถ้าน้ำคุณคุณนะข้ามข้ามเลยนะ
โอ้ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าน้ำคุณไม่ข้ามอยู่แล้ว
ต้องนั่งรอให้น้ำมันใสก่อนน่ะ
พวกบอลพวกต้น กระดาษพวกนี้เพียบเลยครับ ไอ้พวกที่ชอบไม้กันนี่เขาเจอจงอางด่างกันแล้วนะครับ ขายไป เขาขายไปแค่ สองสามพันแต่ไอ้คนซื้อไปขายสี่หมื่นห้านะครับ จงอางด่างใบขาวเลยเขาว่าแต่เราไม่ทันเขานะครับ เขาเพิ่งจะมาชวนเรา เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ตามหากันครับไปครับ กล้วยด่าง กล้วยป่าด่าง
หนึ่งหัว นมเปี๊ยะหนึ่งคู่ น้ำแดง
อันนี้คือที่เขาไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับ ที่เขาได้ ได้อะไรนะ กล้วยป่าด่าง
กล้วยด่าง
เขาได้เขาเขาได้กล้วยป่าด่าง
ช่วงราคาแพง
ช่วงราคาแพง ได้วันหนึ่งเกือบหมื่นหมื่นกว่า ก็เลยมาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วของเราได้อะไรนะ
ผมได้ไม้แปรครับ
ไม่แปลก อะไรนะจงอางด่าง
ไม้ ใช่ครับ
อ๋อได้หัวหมูไปแล้ว
ได้หัวหมูสามหัว
โอ้โหบนหัวหมูสามหัวเลยครับ
ก็เนี่ยมันที่ต้องไอ้ที่พี่
เยอะแยะที่สวนน่ะ
ผมจะฟัน เออนั่นแหละที่ผมจะฟันทิ้งเฮ้ยไม่ได้สวยสวย ไปนี่
ไม่ใช่ฮะชวนไม่ใช่ ต้องต้องขึ้นบนอีกหน่อย ผมจำผิด
เอาอีกหน่อยเหรอ
อ๋อจำผิดครับจำผิด
จำผิด
อ่าโอเคขึ้นไปอีกหน่อย
ไม่ใช่ฮะต้องต้องต้องเดินบน
เดี๋ยวเราจะไปเอาเสน่ห์จันทร์ ไม่ด่างนะครับเสน่ห์จันทร์เราไม่ด่างที่เราจะขึ้นไปเอานี่
เอาแบบกินได้บอกกินได้
เสน่ห์จันทร์จงอาง
แต่ตะกี้เรายืนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เออเกือบกี้ก็ยืนอยู่แล้ว
ทางเข้าเนี่ย
เออนี่ครับ
ทางเข้า
มุดป่ามุดเขากันเข้าไปครับ อึ๊บ นี่ครับเดี๋ยว
โอ้จำผิดเฉย
เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับรอยแป๊บนึงโอเคครับพญาจงอางครับเราเจอแล้วครับนี่ครับ แต่ไม่ด่างนะครับเดี๋ยวต่อไปขอให้มันด่างเพียงทุย จงอางครับเราเจอแล้วครับเอาเลยครับถอน
อืม
เมื่อกี้ถอนต้นอะไรไปนะ
ไหน
เมื่อกี้
พญาเท้าไอ้อะไร
ผมเท้าสูง
เออ
ผมเท้าสูง
ผมถ้าสูง
ครับ
ผมเท้าสูงเป็นยา
เป็นยายา
เป็นยา
อ๋อ
สำหรับ
สมานแผลนี่นี่
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
มีด ใช่ครับ มีดบาดมือเราปุ๊บ
อ๋อ ผมเท้าสูงอันนี้อันนี้ก็ใช่ดิเนี่ย
เราเด็ดมา ใช่ครับ ใช่
ใช่มันอยู่ในกลุ่มเนี่ยเนี่ย
อ๋อผมเท้าสูง
อืม เนี่ย
อ๋อโอ้โหเยอะแยะเลยครับผมเท้าสูง
อันนั้นพญาจงอางใหญ่เห็นไหม
โอ้นี่พญาจงอางใหญ่ อ๋อนี่จงอางใหญ่
เออ
มันเหมือนกับบอลกระดาษนี่เห็นแวบๆแวบๆอ๋อมันแตกต่างกันนิดเดียว
ไม่ใช่ครับแตกต่างกันมาก
เนี่ย
โอ้โหแล้วแล้วเนี่ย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 คืออะไรเนี่ย
อันเดียวกันอันเนี้ย
อันอันนี้ครับ
อันนี้อันบอลบอลกระดาษ
บอลกระดาษอ๋อ โอ้โอ้โอ้มาเจ้าช่วยกล้วยทอด
เห็นไหมเข้าป่าแล้วมันมันต้องให้รู้ให้หมดอ่ะ
โอเคครับ อ่าโอเคถอนพญาจงอางครับ จงอางเล็ก
เนี่ย
จงอางใหญ่อะ
ยาจงอางใหญ่มัน ใบมันจะกว้างแล้ว ลายมันจะขึ้น
ใช่
อ๋อจงอางเล็กเป็นอย่างนั้นจงอางใหญ่
ถ่ายดูถ่ายดูการเขา
มีหลายสายพันธุ์
อ๋อตรงก้านตรงก้านครับจงอางใหญ่มันจะก้านจะมีลายลาย
เออ
อ๋อเดี๋ยวเราหาต้นเล็กไป เนาะ เอาเดี๋ยวไปเผื่อคนอื่นด้วยดิ เดี๋ยวแม่งเอาไปต้นเดียวหาว่าไม่เผื่อแม่งอีก นี่นี่เดี๋ยวเอาต้นเล็กๆนี่ไปอีกสองสามต้นนี้
อู้นี่ต้นงามเยอะแยะนี่
โอเค เราเอาไปต้นเล็กๆมันจะได้โตขึ้นมันจะได้สวย
ก็ตัดแล้วก็เสียบได้เอ้ย
อ่าโอเคโอเค
สมานแผลด้วย
อ๋อโอเคโอเค
ไปหาเสน่ห์จันทร์ดีกว่า
ไปหาเสน่ห์จันทร์ต่อครับผม
ไป ว่าเราดูลำต้น
เออสายพันธุ์เดียวกันแต่
เนี่ย หลากหลายลายของมันอ่ะ
จงอางอีกอันนึงครับจงอางอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อ๋อดูที่ก้านดูที่ลำต้น
ที่ก้าน
อ๋ออันนี้จงอางอีกหนึ่งสายพันธุ์
จงอางเล็ก
จงอางเล็กจงอางอันนี้จงอางอะไร
เหมือนกันครับ
ไม่ใช่จงอางใหญ่
แต่มัน มันคนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์อ๋อสามสายพันธุ์แล้วครับที่เราขึ้นมาเจอนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไปอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับกิ่งนี้ เราก็จะเอาไป นะครับขึ้นเขาลงห้วยครับ ไม่ใช่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ
ผักเขา
โอ้โหนึกว่าเจอกล้วยด่างแหมตกใจครับ
นี่บอลเที่ยว
อันนี้บอลเปรี้ยว อ๋ออันนี้บอลเปรี้ยวครับผม
เรียกก็เรียกเสน่ห์จันจันเปรี้ยว
เสน่ห์จันเปรี้ยวอุ้ยมีมีดอกโอเคเดี๋ยวเอาเราก็เก็บไปครับเราจะเอาไปปลูกทุกชนิดที่เราสายพันธุ์ที่เราเจอนะครับ โอ้นี่ก็จงอางอีกแล้วนี่เนี่ย เนี่ยจงอางอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ต้องดูที่ก้านครับ
อันนี้จงอางใหญ่เหรอ
อ๋อ
อันเดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกัน
อ๋ออันสายพันธุ์เดียวกับเมื่อกี้ โอเค
แต่ลายแบบนี้อันเดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกันเนี่ยเหมือน
อืม อ๋ออันนี้อีกอันหนึ่งสายพันธุ์เดียวกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเจอ เสน่ห์จันทร์แล้วนะครับ
อันเดียวกันหมด
อันนี้เสน่ห์จันทร์เขียว
เราเจอแล้วครับนี่ครับเสน่ห์จันทร์เขียวโอ้โหเป็นดงเลยเฮ้ย
เป็นดงนะครับ
อืมเสน่ห์จันทร์เขียวอ๋อต้นนี้
แดงๆอยู่บน
เสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์
อันนี้ยังไม่อ้วนยังไม่อ้วน
เสน่ห์จันทร์เขียวครับเราเจอแล้วนะครับ
ไม่อ้วน
เอ๊ะอย่างนี้ที่บ้านก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ที่ผมปลูกไว้ไง
ไม่ที่สวนอะ ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นวน
เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น
ถามว่าทำไมถึงเป็นเสน่ห์
เออ
ทำไมทำไมถึงเป็นเสน่ห์ดูครับโอ้โห
ถามว่าทำไมถึงเป็นเสน่ห์นะ
อันนี้เสน่ห์จันแดงครับ
เนี่ยเดี๋ยวเรา สามารถที่ว่า จะหักออกมา
แล้วเอาไปเสียบได้เลย
มันมีกลิ่น
อืม
มันมีกลิ่นถึงว่าเป็นเสน่ห์
ไหน อืมเออหอม
นี่เนี่ยเสน่ห์ของเขา
เดินมาอีกเดินมาอีก
อ๋อ อ๋ออันนี้จันแดงฮะ
ครับ จันแดง
นี่เสน่ห์จันแดง โอ้โหเป็นดงนะครับ
จงอางใหญ่
มันเป็นเสน่ห์นะ
นี่จงอางใหญ่
อ๋อนี่จงอางใหญ่ครับเจอแล้วครับ แหมเดินเดินมาอาจจะเจอจงอางด่างอีกดอกอีกอีกต้นหนึ่งก็ได้นะครับ
โอ้วันนั้นผมได้ตรงนี้สองกอ
โอ้โห
เนี่ยเขาเนี่ย ส่งมาขายแปดร้อย
ขายไป ขายแปดร้อยโอ้โหตายจงอางด่างขายแปดร้อยครับไปขายสี่หมื่น
ใบเดียว
เนี่ย
โอ้
ถ้าแบบเนี้ย
สวยนะ
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราก็ถอนไปอย่างละสองต้นสามต้นครับเอาไปปลูก
น้ำหอน
จันเสน่ห์จันขาวจันแดง
สวย หอมด้วย
อืมหอมกินแก้อะไรนะ
อันนี้มัน
จิ้มพริกได้เหรอ
ได้ครับ
อ๋ออันนี้จิ้มพริก
สามารถเนี่ยเนี่ยเราเราเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
เออ
ปอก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 
บอกแล้วกินอะไรเลย
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
อืม
ถ้าปอกปุ๊บเราสามารถกินจิ้ม กินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดูเนี่ยเดี๋ยวกลัว
อืม
กินได้เลยครับ
เออ
เนี่ยเรา
มานี่เดี๋ยวกินให้ดูเนี่ย
ไม่ต้องกลัว กินเลย มันเปรี้ยว
อืม
อืม
อันนี้มันจะออกเปรี้ยว
ไม่เอามาชิมมั่งเอามาชิมมั่ง ไม่ได้เราต้องกินมั่ง เดี๋ยวหาว่าเราไม่กล้ากิน
ถ้า ถ้าจะนี่ถ้าเสน่ห์จันทร์ขาวจริงๆนะมันจะไม่เปรี้ยวมันจะหวาน
ใช่ครับ
อืม
อันนี้
เออว่ะเปรี้ยวเปรี้ยว
มันออกเปรี้ยว
อืม
อืม
เอ้จันแดง
แล้วมันจะหอม
อืม
หอมจันแดง
อืมเปรี้ยวเปรี้ยว อืม
กลิ่นหอม
อืมเปรี้ยวหอมอร่อย
แต่เราถ้าเราแกงเปื่อยๆนะมันจะอร่อย
อ๋อต้องเอาไปแกงใช่ไหม
ครับ
แกงกับพวก ปลาพวกอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อเอาไปแกงเอาไปผัดเหมือนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พาไปดูไอ้ไอ้ ไอ้จันขาว
จันขาว
อ๋อนี่จันแดงอ๋อเดี๋ยวไปจันขาวครับ โอเคครับ และแล้ว เราก็ได้ สิ่งที่เราต้องการ เกือบหมดนะครับไม่ใช่ว่าหมดเกือบครับเกือบ ได้จงอางขาว จงอางแดง จงอางลายอะไรกันไม่รู้ สองสามจงอางครับ แต่ที่แน่ตอนนี้คือ เมื่อกี้เราลงน้ำแล้วรู้สึกว่าคันมาก <laughs> คงจะโดน บอลแน่ๆเลยกู คันหมดแล้วครับตัวเรา เดี๋ยวเราจะไปแยกให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่า เราได้ สายพันธุ์อะไรไปบ้าง เผื่อบางทีมีใครสนใจ เราก็จะได้บอกว่า ให้มาเอาเอง อยู่ตรงไหน พิกัดไหน เราไม่เอาไปขายนะครับ เราจะไปเลี้ยงไว้ดูเล่น ยามว่าง นี่ครับขึ้นเขาลงห้วยครับที่เขาบอก เมื่อกี้เราก็ข้ามห้วยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นอีกเขานึงครับ เดินใกล้ๆครับ สองสามลูกเขาเอง แต่เป็นเขาเล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นเขาชันๆ
เอ๊ะ นี่ ได้ไหม
แต่เนื้อมันไก่กว่ามาก แล้วเราเราและแล้ว เราก็ได้ เดินกลับมาถึงที่รถเราแล้ว เราจะได้กลับไปบ้านแล้วเอาไปแยกแยะดูนะครับว่า มันมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ
เขาบอกเขาไปว่าลำบากหน่อยผ่าฝน
โอ้โหฝนตก ฟ้าขึ้นเลยเว้ย แหมฝนก็เข้าใจหยดนะหยดมันโดนหน้ากล้องพอดีเลยเมื่อกี้ ดูครับหลังจากฝนตกฝนหยุด ก็จะมี ไอ้น้ำระเหยขึ้น
เสียงน้ำกระแทกบุ่มบุ่มบุ่มเลย
อ๋อตรงนี้มันเป็นน้ำตกอ๋อนี่มันเป็นน้ำตกเหรอ
นะ
น้ำตกอะไร
ไม่ใช่น้ำตกมันเป็นไอ้
น้ำตก
ฝายกัก
อ๋อฝายอ๋อตรงนี้มีฝาย
ชะลอน้ำเออฝายชะลอน้ำ
อ๋อ มีหมอกครับมีหมอก หลังฝนตกนะครับ โอเคครับ
นี่
เราได้มาแล้วอันนี้คือจงอางหวงไข่เออไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยาจงอางใหญ่
อันนี้พญาจงอางใหญ่ครับนี่ครับ ต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับใบใหญ่ๆ ปึ๊บ นี่
ในถังก็เด้อ
พญาจงอางใหญ่ครับผม ใบเป็นอย่างนี้นะครับนี่แล้วต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้
พญาจงอางเขียว
จงอางเขียวต้นก็เป็นอย่างนี้ นี่ นี่จงอางเขียวครับ นี่ต้นจะเป็นอย่างนี้ใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ห้าสายพันธุ์แต่ผมรู้ๆ
ใหญ่มาก อันนี้ก็จงอางแดงใช่ไหม
อันเดียวกันแต่
พญาจงอาง ก็มีพญาจงอางแดงพญาจงอางเขียวอะไรของมันนะ นี่ก็อีกพันหนึ่งเหรอ
อืม
อันนี้อะไรอันนี้ก็จงอาง
จงอางกัน
ใช่ครับ
จงอางอันใหญ่อย่างเงี้ย
จงอางใหญ่
แต่ต้นเล็ก อันนี้อะไรนะบอลเปรี้ยวบอลหวานอะไรนะ
เกียรติ
ตุ๊กเกียด <laughs>
บนบนเปรี้ยว
ตัวนั้นมัน
คนจันทร์เขาเรียกตุ๊ก อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยก้านเขียวอะไรเนี่ย
ก็นั่นแหละที่ ที่เขาหา
จงอางเขียวหรือหรือใช่ป่ะ
บอนเต่า
อ๋ออันนี้บอลเต่าไม่ไม่ใช่ดิบอลเต่าอันนี้
ใช่ครับ
นี่อันนี้บอลเต่า นี่บอลเต่า
อันเดียวกัน
อ๋อกับไอ้ต้นเมื่อกี้อันเดียวกันเหรอ
ครับ บอนเต่า
เอาแล้วทำไมมันมีลายกับไม่มีลายอ่ะ
ทำไมสีไม่เหมือนกันแล้วกันเนี่ย
บอนเต่า
ทำไมมัน
อันเดียวกัน
แล้วทำไมมันมีลายกับไม่มีลายอ๋อบอลเต่ามีหลายอย่าง
ใช่
อ๋อ
ก็เหมือนแบบ
อันนี้ตุ๊กเขียดไอ้คนจันทร์มันเรียกตุ๊กเขียด
จงอางเนี่ย
อืมตกเกียรติ
ตุ๊กเกียด
เตาเกียรเตาเกียร
อ่ะคนตราดเขาเรียกเต่าเกียด
เต่าเกียร
เตาเตาเกียรติเลย
เต่าเกียดแต่อะไรนะอะไรบอลแดง
อืม
บอลเปรี้ยว
บนเปรี้ยวบนหวาน
บอลเปรี้ยวบอลหวาน บอลอันนี้บอลเปรี้ยวครับถ้าบอลหวานจะเป็นสีขาวโอเค
อืม
เราก็ได้มาแค่นี้ครับ แต่เราไม่ได้ด่างแค่นั้นเองเฮ้ย เฮ้ย
เลยไม่ได้เลย
ถ้าเจอถ้าเจอจงอางด่างนี่สี่ห้าหมื่นเลยนะ
อ้าว
ว้า
ไปไม่ถึงเหมืองเลย
นู่นก็มันเก็บไปหมดแล้ว
อ้าวนั่น
ก็มันเก็บก็มันขายไปสี่พันเข้าไปขายสี่หมื่นห้า
อันนี้พี่ อ๋อเทียบนี่ไปนี่มันพื้นฐานธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาใช่
นี่ได้แต่ต้นใหญ่ๆมาครับผมโอเค
ที่ต้นหนึ่งด้วยนี่
เย้
ให้พี่เขาเลือกเองเอา
เดี๋ยวเราก็ให้
โอ้
ให้หลานเราปลูก
นี่เข้าไปลึกไว้ที่ว่า
action เลยดูเอา
หลังจากที่เรา
เออ
เอาแยกออกมาปุ๊บเราก็ใส่กระถางนะครับดูนะครับดูนะครับ นี่ดูความสวยงามดูความใหญ่ของมันครับว้าว โอ้ my god โอ้ my gosh โอ้ my gosh นี่ครับโอ้โห สวยงามครับเขียว แดง แล้วนี่อะไรนะ
จงอาง
จงอางเขียว พญาจงอางแดง จงอางเขียวอันนี้คือบอล บอลอะไรนะ อันนี้บอลอะไรนะบอลเต่าครับบอลเต่า ผมเราก็ได้มาครับ อย่างใหญ่โตมโหฬาร โอ้โห ดูครับความสูง
เอ๊ะ สูงกว่าเอกด้วยเนี่ยถึงนี่ยังต่ำกว่าไงเนี่ยผมขึ้นกระถางแล้วนะ
เขาไปติดกับมือ
สวยครับสวยสวยมาก
แต่เอาจริงมันต้องสูงกว่านี้อีกมั้ยเนี่ย